ครับสวัสดีครับผมพบกันแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้นาปี 2564 เดือนพฤศจิกายนครับมื้อนี้วันที่ 21มื้อนี้ผมก็มาติดตามปานเจริญการช่างครับ ของพ่อใหญ่เวียงบ้านดอนกล้วยครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวเจ้าหอมมะลิ105อยู่ครับตอนนี้ครับ นี่แหละครับข้าว มะลิ105ครับ อันนี้น้ำลดแล้วเด้อครับทีนี้เขามันก็ลมเขามันก็แก่เติบครับมันก็เลยกรอบ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวด้วยปานเจริญการช่างครับ ผู้ใดสิไปติดต่อเพิ่นก็ไปได้เด้อครับนาปี 64หน้าปังก็ได้เหมิดครับ เอาครับไปชมกันต่อเลยครับผม แล้วก็เราก็มาดูการเกี่ยวข้าวล้มด้วยครับ ประสิทธิภาพการเกี่ยวข้าวล้มอย่างเงี้ยครับมาดูด้วยครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดด้วยนะ ครับ วันนี้ก็เที่ยวแรกของผมแหละครับวันนี้นาปี 64ปานเจริญการช่างครับวันนี้ครับ แดดจัดเป็นตาบ้าเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู รถปานเจริญการช่าง ไปดู ประสิทธิภาพการเกี่ยวข้าวล้มครับ การเก็บเกี่ยวข้าวนาปีจะเป็นยังไงครับไปดูเลยครับไปเลยผม ครับมีตู้แอร์นั่งเย็นสบายเลยครับ ไม่ต้องกลัวร้อนครับแดดจัดแค่ไหนก็เกี่ยวได้สบายครับ ครับผมก็ขออยู่ในร่มก่อนเด้อครับไม่ไหว แดดมันร้อนจัดครับ ครับใครจะไปติดต่อเพิ่นก็ไปได้เด้อครับพ่อใหญ่เวียง ครับบ้านดอนควาย หรืออีกชื่อหนึ่ง ของเพิ่นก็คือเสียเวียงครับ ก็ไปจ้างไปติดต่อเพิ่นได้ครับ เพิ่นก็ไปได้ทุกที่แหละครับแถวนี้ในเขตเชียงขวัญ ถ้าว่าเพิ่นมีเวลาครับผม ถ้าเพิ่นไม่มีเวลาเพิ่นก็ไม่ไปครับผม ครับการเกี่ยวข้าวล้มก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยเด้อครับ พี่น้อง แต่ก็เสร็จเหมือนกันนะครับผม เกี่ยวข้าวข้าวหอมมะลิ105ด้วย ปานเจริญการช่างตู้แอร์ครับ2020ครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เผื่อมีคนชอบรถเก่ารถใหม่ครับ เผื่อมีคนอยากจะซื้อรถ เช่นกันครับ ไปสอบถามไปติดต่อเพิ่นได้ครับผม พี่น้องมีเงินมีทองก็ ไปซื้อได้ครับผม ซื้อมาเกี่ยวเองเลยครับไม่ต้องรับจ้างก็ได้ถ้าใครมีเงิน